อ๋สบายดีเอฟซี FC. เมื่อทุกคนเพราะว่าฝัา่งไทยฝั่งลาวเมื่นอนี้มาพบกับซองบ่าวเตยเมื่อในีบ่าวเตยสิภาพีผ้าหนองไปเบิงฮิดคองประเพณีหรือว่าการเฮ็ดบุญกินทานของส่วนเผาหรือนะเนาะขาเจ้าเฮ็ดแนวใดแล้วเมื่นอนี้เขาไปสิภาทุกคนไปเบิงงานเฮ็ดการเฮ็ดบังไฟดอกแล้วก็วิธีเฮ็ดบังไฟดอกของส่วนเผาหรือแล้วก็ไปเบิงขเขาเจ้าเฮะเครื่องทานไปวัดอย่างเนาะทุกคนไป พาไปเบิ่งกันเลยตอนนี้เทากำลังตมมั้มือนะเพราะว่ามันจะเป็นของไทยถ้า,ถาว่าเป็นของจีนเนี่ยมันจะหมุนเป็นสีขาวทุกคนมาดมือขีนะ้เกียจเนี่ยนะเอาจะมาเห็ดบองไฟดอกก็มีเล็กแดงแล้วก็มีมาดเด็กตอนนี้เท้ากำลังตั้มไอ้สีตอกบันนี้นะบองไฟดอกเอี่ อยู่กราฟางกี้นอหน่ยเนาะสางกี้ในตำนาน่งตอกบอกไฟนี่เ <laughs> มื่อคืนว่นเหลวเลยนี่เมื่อคืนวันเหลวบอกไฟดอก <laughs> ตอนนี้ก็แขกคนกำลังมาเหลือมาล้าแล้วทุกคนเนาะเพราะว่าแม่นมือนีมือกินท่านอยู่บาดเจ็บใจเนาะเพราะว่าเก็ดทิดคลองประเพณน,นี้ท่านให้คนที่ได้ล่วงลับไปแล้วเห็นเนาะจะมีแขกคนมาตา,างบานหรือว่าคนหัวจักบานไก่เฮือนเคียงเขามา เลืม่มเขามาแล้วทุกคนเลื่มร้ายแล้วตอนนี้ đón mong xài bái mông hùng đó mông hùng cuối sao bao anh ấy chắc mình xuống nó xuống hết bằng phai đỏ khóng xuống pháo lửa anh ấy chắc bên này sang dài dù bạn chàng trai đó xài kẹo khắp bài cho con nó xài kẹp nó แกเราก็ตามมันใบมงังคองอันนี้เป็นนายซางแล้วนอน,นาคตจะไปเป็นนายซางอยู่บ้านน้ำได้ทุกคนเพราะว่าได้ยายไปแย่อยู่สมโรโนคอยู่น้ำได้ล้วก็ต้องขึ้นก้นาวน้ำได้นะเอาเสียดายเราซีมือสุดยอดเลยเฮ็ดเรืองเฮ็ดบ้องไฟนะทุกคนแต่ว่าเล่าก็นายซางควบคู่เราก็ได้ยายไปอยู่บ้านนำา้ำได้ ต่อไปหากว่าผู้ใดต้องการเห็ดบงฟ่าูยบานยิงใจต้องนําไปหาอยู่บานนำได้แล้วตอนนี้เป็นคยบบานนำได้แล้วเนาะเดี๋ยว <c oughs> จะเป็นในสร้างใหญ่ได้เมื่อกี้บอกยอกันเ่อทุกคน ตอนนี้เราก็นั่งเอาอันขีเกี้ยเนาะที่เอาผสมน้ำเห็ดบวงไฟดองเนี่ยทุกคนใส่บังไวอันนี้ในในสร้างหลาสันเพชรเนาะเคยนำได,ด้เด้ดอนลยผู้ใดต้องการเห็ดบวงไฟดองหรือว่าบวงไฟที่บวงไฟเล้าสมาธตติต่อได้เนาะ Này sang luôn mấy nó Tiến khế bàn làm đài là thôi khôi tên này Tít to này nó Ôi Trời à, Khế bàn làm đài hết là น้องทุกคนจะเป็นงาน,นเพื่งทานนะเพื่งทานจะยเฉพาะสาวพอ่อได้เลยคนแถวหอยเชียงไพคอตอนไหนมีน้องทุกคนหลังจากเขาไปห่วงท่านแล้นี้ตอนไหนพากันกินข้าวสามัคคีกินข้าวอยู่บ้านเพื่อนคนเพือ่นอนเขาเจ้านะไทยคนทลาะกันเลย

แบ้วนั้มคปน่อยูอะไรมาลานงน่วนนั่นใครออนิเมชันออนิเมชันข่ไหมจ้อจีนคจีนตัวุลงขุโลงนะโผล่ลงนี่เขาโตแล้วเขาโตเี่มเหมือนนะ

น,นี้นะฮะข่อยโกมิ้นรักกระตุงแล้วทุกคนเนี่ยนะอันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นหลักขาวเนะี่ยหลักขาวเมืองซิงโดยเฉพานะหน้าวานเนาะสินค้าโอดด็อกสินค้าโอดด็อกเอ้มันเลยอยู่เฮื่อนเสียวสีสองสองเฮือนแล้วนะตอนนี้มาจับแก้วาเขาตุมา๋มว่าพาแต่แท้จับแก้วเสียเจ้เข้าตุ๋มนี่ย่าพาแต่แท้นนะของแซ่บอาหารหรือไปดิแม่สงไปกินต้งใจ เน่จะเป็นเฮืนอนเสียวสีนะทีท่าไทยพอทีไดีลงล่าไปหรือว่าเป็นหิดค้องประเภ่นี่ของส่วนเพาวลือด้วทุกคนนี่เนาะบรรยากาศบรรยากาศได้อเส่ยเสียวสีพูดไ่อองฮะ ตายโอดู้ทุกคนเจอขออเทาแนี่องอื้อ้งกินเราบอกวาเชียเอาหลาแล้วฮะเอามยูทูบเอรม่เอาพพล่ะนองสามเม็อาพพล่ะเอาไปเลยดิบอกกล้าชันแหละไอ้ชวดเลยโอ้เสียก็เหินแล้ว

นี่คือการแห่เครื่องท่าเนาะที่จ้าไปวัดมันมีหลายเสนท่า,าหรือว่าหลายเฮื่อนเนาะเขาจะจะไ้โคนไปทิ้งเทนล้างลัง,ลงเงือนลังเงือนนะนี่หมกกระแสบอกว่าหมกเอ้ใส่เลยอ่ะใหม่มาใส่ เลยจะเป็นเสียท่าผู้ทสอ,องกะหรือว่าเ,าาเรื่อสมใช่คือว่าบารบีินดาวพอแบบนครับเพื่อนเข้าเจอ,อยู่ใจต้องใ,ใส่รถแล้วทุกคน ตอนนี้กำลังแห่เครื่องทางเนอทุกคนขบวนยาเนาะเพราะว่ามันมีหลายเสื้อท่าหลายเฮือนเนาะทางเพื่อนมีเก่าเสื้อท่าหรือว่าเก่าเฮือนอะไรทุกคน อานนี้เนาะทุกคนกันแล้วเส้นใหญ่ครับผมต่อไปเนาะคือเสื้อท่าเรื่องต่อไปอันนี้จะเป็นท,ที่ประเทศนี้สชนเผาเลยเด้อ